สวัสดีครับนี่ผม TKBKung ครับนี่เกม Minecraft กับ Minecraft เอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยวันอีกแล้ว ซึ่งในครั้งนี้อย่างไรเหรอ เรามีกระสุนแล้ว แต่มีกระสุนแค่นิดเดียวเพราะได้ฆ่า creeper แค่ไม่กี่ตัว ข้าจำแกได้ ฮะ ฮะ ตาย ดรอปเนื้อมาเลย ตาย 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 ตายเลย มา ใช้คอมโบกับดาบเนี่ย กระสุนจะหมดแล้วอย่างนั้นเหรอ อืม หมดละ <laughs> ไอ้กระสุนเนี่ย อุ้ยตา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 ย ต้องลิงต้องยิงด้วยนะ ตาย เหมือนไอรอนโกเลมเลยให้เจอเจอตรงเนี้ย ตีแรงด้วยแล้วเมื่อไหร่แกจะ drop เขาให้ค่ะอืม อืมอืม อุ้ยมันจะมาฆ่าเรา มันจะมาฆ่าเราหนี ถอยทับ เรื่องทองกับเหล็ก เรื่อง เศษทองกับเศษเหล็กนี่มีเยอะ แต่เรื่องของ เอ่อ ดินปืนนะมีน้อยมาก มีดินปืนน้อยก็อย่างนี้แหละนะ เออไปละ อยากเจอบ้านเอสคีโม เอสคีโม โอ เค ไปเลย ตามหาพวกมัน โอ้เกือบตกแต่แกเดี๋ยวไรต้องตก ตกไปแกลงมาทำไม ถ้าแกลงมาแกก็ต้อง ตกลงไป อยู่นั่นแหละ ต้องกลับมาด้วย เออ อาหาร จะหมดแล้วอาหาร โอเค ขอบคุณ อืม เย้ อิ่ม ไม่นอนหรอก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 ไม่ให้นอน ไม่ให้นอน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  เยอะ เยอะ เยอะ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  เยอะ เยอะ เยอะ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  เยอะ ลงเมืองต่อเลยลงต่อ ไปต่อเลยนะโอ้แหละ แหละอะไรก็ช่างไอ้ ขุดนี่ก็ขุดเร็วเหลือเกิน ปึ๊บ อืมเอาเหล็กมา ขอบคุณ คนเหล็กต่อ ไปเลย เออ นี่วันที่เจ็ดแล้ว เฮ้ยเห็นเห็นเมืองแล้ว เออเฮ้ยมันซอมบี้ นี่แหละวิธีการหาแร่ เออ แค่นั้นน่ะมองทะลุบล็อกได้แล้วด้วยขอบคุณไป กลับบ้าน กลับบ้านเรากด สามอยู่ อืม เป็นต่อ เอออเล็กซ์ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไปเถอะรีบคืนบ้าน รีบไปที่บ้านซะ เอ๊ะแฮ่แฮ่ งำ เฮ้ยไอ้เราโกเลมมีหลายตัว งั้นก็จะเอาปืนนี่มายิงแก ยิงสิบทียิงสองทียิงสามที ยิงกี่ทีก็ได้ ไอ้โกเลมเนี่ยมันก็เกิดสองตัวเลยเนาะ creeper หลายตัวละ บางตัวก็ไม่ drop เลิกมากวนกวนได้ไหม มันเห็นเราเห็นเราไกลมาก มันเห็นเราจากทางไกล เออระเบิดไม่ทัน เพื่อไม่ทันอะ อ่าตาย creeper เกิดเยอะให้วันนี้ อืม เอาใหญ่ออกซะ อ่าหรือว่าได้ดินปืนมาเยอะอยู่ creeper เดี๋ยววันนี้มัน creeper เกิดเยอะมาก monster monster เกิดเยอะทุกตัวเลย เอ้ยมันยิงกันอยู่อะให้มันยิงกันหน่อยแล้วเราก็ฟาร์มคิว creeper ไป ระเบิดจนได้ ตาย ง่าย เฮ้ยโกเลมจัดการมาหน่อยสิ อืมเป็นไงบ้างร่างโกเลม ขาไปแล้วตามหา creeper ต่อไป ได้สิบเอ็ดแล้ว เย้ เฮ้ยตัวอะไรมาตายตรงนี้ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เฮ้ย ของที่ drop ได้มีแค่ตัวมีแค่ไม่กี่ตัวเท่านั้น เฮ้ย มันออกมาจากกรงผนึกมันได้เหรอ โอ้ โอ้เดี๋ยวอธิบายให้ฟัง stone ที่มันออกมาจาก dungeon dungeon หนึ่ง เดชาที่มัน drop เนี่ย มีแค่สิ่งเดียวเท่านั้นที่สามารถบอกเราได้ มันออกมาจากกรงได้เหรอ อ๋อ มันเผลอน่าจะ bug ออกมาจากกรงอะนะ ไอ้เจ้าพวกเนี้ยน่ะ นี่แหละครับยังไงเราใช้มูสเหล็กเกอร์ แล้วก็หาดูซิเดตแล้วก็ตัว E อ้าว search ไม่ได้เหรอ ตาม creeper ต่อเลยกัน ไม่เป็นไรหรอกยิงโดนกันแหละ ฮ่าตายซะเถอะ ยิงกันเลยยิงกันเลยยิงกันเลยอย่ามันฆ่ากันแล้วนั่นหนีไปเลย <laughs> วันนี้เป็นวันไม่มงคลเหรอ ทุกคน Mutant Creeper รีบแล้วต้องรีบแล้วต้องรีบแล้วช้าไม่ได้ เพื่อนโกเลมมา ก่อนที่มันจะบึ้มหมู่บ้านนี้ อืมอืมข้ามีลูกซอง อืม มีอะไร หัวหน้าแกอยู่ไหนโผล่หน้าออกมา นี่ รู้สึกเหมือนทำไมเราหามันไม่เจอ มันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอหรือว่ามันรีสปอนหายบึ้นเข้าไป โอ้มีเบเบดเอาเบเบดมาเราต้องการเบเบดเบเบด เยอะๆไป เดี๋ยวนั้นก็ไม่มาละโอ้โห อุ้ยตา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 ย อืม ลอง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  ลอง ตายแกจะหลอก ทำไม รีบวิ่ง มันมาแล้ว โกเลม Iron Golem ไม่มีใครมาช่วยข้าเลยไป ซ่อน ซ่อนซ่อน ซ่อนแล้วแอบตีมัน โอ้ยโอ้มันตีเราได้ โอ้ยตายแล้วไงตายแล้วไงตายแล้วไง เหือ Mutant Enderman เทพแห่ง mutant พลังแห่งเทพเจ้า โกเลมอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวข้ามา เดี๋ยวข้ามาข้าเอ๊ะยังไงมันก็ไม่ทำอะไรเราแล้วถ้าเราไม่ไปมองหน้ามันหรือว่าทำอะไรให้มันโกรธอะ ใส่เกราะแป๊บนึง มีเหล็กเหลือไหม น่าจะไม่เหลือแล้วแหละ โกเลมต้องสู้ให้ชนะนะเพื่อน แกต้องทวงคืน ความยุติธรรม กลับคืนมา เดี๋ยวจะล่อมันไปหาโกเลมก่อน หนี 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 โกเลม การปะทะ กลัวน้ำใช่ไหม มันกลัวน้ำ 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 อ้วก อ้วก อ้วกแตก อ้วกแตก ตาย ได้เวลาแล้ว ได้เวลาล้างบาป มาเข้ามา เข้ามา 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 หนี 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 ตี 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 เข้ามา เข้ามาสิ ตัวสุดท้ายตัวเดียวละ อุ้ยตายแล้วไงตายแล้วไงตายแล้วไงตายแล้วนี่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  อย่าให้มันโดนเราอย่าให้มันโดนเราอย่าให้มันโดนเรา บอกว่าอย่าให้มันโดนเราอย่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 าโอ้ อย่างน้อยเราก็จัดการมิวแทนไปหนึ่งตัวแล้วสินะ แลกมากับการตายชีวิตของ TKBKung โอ้โห อย่างน้อยเราก็ได้ Eye of Ender มา เฮ้ย แกออกไปจากบ้านข้าไม่ได้แล้ว ตาย รู้สึกเหมือนปืนเราก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย ที่ขุดเราก็แรงด้วย หยุด ใครมาแกตาย จูด ไป จูด ฮ่าฮ่าฮ่า รู้สึกเหมือนคลิปนี้น่าจะยาวมากๆเลยแหละ ไปไปอุ้ยมีรูด้วย ทะลุไหมทะลุไหม ไม่ทะลุเดี๋ยวทำรูทะลุให้ อ่าขึ้นทีหลายรู ปืนนี้มันยิงได้หลายรูอ่าอ้าวไม่ขึ้นมันต้องขึ้นที่บล็อกเท่านั้นนะ อ่าเห็นไหม นี่แครอท เออทาน ขอบคุณ เอออันนี้เราจะเอาอันนี้มาแลกกับมรกต เออสามอันเหรอ ขายอะไร ขายขนมปังอ่ะเอามา ทานอีกเหรอไม่มี อะไรอีกไม่มี อะไรอีกไม่มี เออ ตายตายตาย อืมตาย จื้อเฮ้อองุ่นเอ้ยเดี๋ยวลอง อยากรู้อ่ะ เอ้ยอยากรู้ล่ะ คืออะไร เป็นเจ้าดีใช่ไหม M U บลูเบอร์รี่อันนี้ทำยังไงทำจากบลูเบอร์รี่อันนี้ เออ เราเอาบลูเบอร์รี่ ผสมกับน้ำตาลแล้วมาผสมกับแก้ว ส่วนนี้ล่ะ ใช้นี่ใช้นี่แล้วก็ใช้ไข่เหรอ ใช้ไข่อะไรก็ได้ เออ ไข่ธรรมดาไข่จระเข้ไข่นก ไข่ทุกไข่ เอ่อ mutant เหรอ ชุดเกราะเซต mutant เหรอ อืมก็น่าสนใจดีนี่ล่ะ <laughs> เอาแต่เราไม่มีไข่โมดู โมไข่นก อีมู และก็ mutant skeleton legging และขนมปังบวกกับนี่มันจะให้เพิ่มหรือเปล่าหรือให้เท่าเดิม เออคืนนี้แหละ สนุกละ ข้าต้องการพวกแกมาทำเป็นกระสุนปืน จงโผล่มาซะดี โอ้โหปืน โอ้โห พวก ตาย หยุดนะ จืบ พวกแกเกิดหรือยัง จะฆ่าพวกแกดูสิยิงใส่ดวงจันทร์เลย ไปเลย โอ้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  ยิงมามันยิงมาแล้ว มันมองเห็นเราไว้ กลัว จะฆ่าเราแล้ว ฮะ เอ้ย เฮ้ยมันมันมันอยู่นั่น โอ้ยโอ้โหมันยิงโดนมันเห็นเรามันเห็นเราแล้วมันเห็นเราแล้ว อุ้ยตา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 ย อืมอืม นอนนอนแล้วนอนแล้ว อย่าไปทางนั้นมาทางนี้ นั่นไงมันเจอเราแน่มันเจอเราแล้วมันเจอเราแล้ว อุ้ยตาย เข้ามา อืม เหือ โอเค ตรงนี้หลบหนีมันไปตรงนี้ได้แล้ว มา เจอข้าละ ข้าจะให้แกเลือกระหว่างศรัทธาลูกตะกัว หรืออะไรฮะฮะ อืม ช็อตกันลูกซอง ปืนช็อตกัน <sighs> โดนมิวแทนกระทืบหน้าไปแล้วสองตัว มีไหมเออ มีอีกอยู่นี่หว่า โอเค มันตายแล้ว แล้วเราขอของแกมา อ้าว ของเต็ม อุไตนะอุติมุตปรัมเอื้อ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  เฮ้ย กินไปนานมากเลย โอเค แล้วเราจะคลิปนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เจอใหม่คลิปหน้า ถ้าใครดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยกันนะครับ บาย